มาแล้วครับผมใกล้ใกล้มากครับ ใกล้มากครับเสียงใหญ่ครับผม โอ้โหเข้าข้างหลังครับ โดดไหมครับโดดไหมครับโดดข้ามไหมครับ โดดข้ามก็โดนแล้วครับ ลุ้นให้โดดข้ามครับโดดข้ามครับ โอ้โห ลุ้นให้โดดข้าม เข้ามาไล่กันครับสองตัวเลยครับ ศรเพชรก็เรียกอยู่ครับแต่ไม่เข้าร่วมต้นครับผมใส่ต้นต่ำๆตอนนี้มีขยับมาตัวนึงอยู่ใกล้นะ ไม่รู้จะเข้าร่วมหรือเปล่านะเป็นเทวต้น ครับนี่ ศรเพชรเอาแล้วศรเพชรเรียกแล้วครับ เงียบเสียงใหญ่ครับผมเสียงใหญ่ครับ เงียบเสียงใหญ่ครับห่างประมาณสักยี่สิบเมตรแล้ว ให้ดูนกป่านะอยู่ตรงไหนครับ นกเขาเราอยู่นี่นะ ป่าครับ ป่า เงียบนกป่าครับผม นี่นะครับนกป่านะครับ ยังไม่ขยับมาครับยังอยู่ต้นห่างๆอยู่นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับเสียงใหญ่ครับหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะตัวนี้ครับ เป็นนกสิงเอ่อ เจ้าศรเพชรนะครับผม ลืมเรียกชื่อนกผิดไปเลย ศรเพชรนะเรียกอยู่นะครับ มีโอกาสไหมครับนี่ครับยังขยับ จะมาแล้วมาครับ มาใกล้ๆผมครับผม มานี่เดี๋ยว ไปต่อแล้ว ไปไหมครับ ไปครับผม ไปครับ ไปแต่ไม่ไกลครับไม่รวมครับไปอีกต้นนึงครับ โอ้โหเสียงใหญ่ครับเสียงคูอย่างใหญ่เลยครับ มาแล้วครับผมใกล้ใกล้มากครับ ใกล้มากครับเสียงใหญ่ครับผม โอ้โหเข้าข้างหลังครับ โดดไหมครับโดดไหมครับโดดข้ามไหมครับ โดดข้ามก็โดนแล้วครับ ลุ้นให้โดดข้ามครับโดดข้ามครับ โอ้โห ลุ้นให้โดดข้าม เรียบร้อยครับผมเสียงใหญ่ครับ เรียบร้อยครับผมเสียงใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ เสียงใหญ่ครับ เสร็จเจ้าศรเพชรครับ โอ้โหเสียงใหญ่แล้วครับ สุดๆครับตัวนี้ครับ โอ้โห แน่นอนครับศรเพชรจัดเสียงใหญ่ให้ครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บนกครับ เสร็จเจ้าศรเพชรครับ เสียงใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ครับ ผมฟังคารมไม่ถนัดนะครับต้องเดี๋ยวต้องไปรีฟังใน เทปนะครับว่าคารมประมาณไหนครับ ผมไม่ได้ตั้งใจฟังคารมครับ สุดยอดครับ ศรเพชรครับ จัดแล้วครับ ปีนี้แต้มที่สองครับ เพิ่ง เดี๋ยวออกนะครับ ศรเพชรครับผม แต้มสองให้อย่างสวยงามเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เสร็จเจ้าศรเพชรครับเสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้โหนกน่าเลี้ยงนะครับ ตัวนี้น่าเลี้ยงครับฟังเสียงนะครับ นกเสียงใหญ่นะครับปากปากเล็กๆนะครับ ปากเล็กๆแหมขันหนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุก เสียงใหญ่เลยครับ น่าเลี้ยงครับนกตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาตัวให้ดูนะครับ มาดูตัวนกเสียงใหญ่กันนะครับตัวนี้ที่ผมบอกว่าน่าเลี้ยงนะครับ ถือว่าปากมันเล็กนะครับ ปากบนเล็กนะครับผมชอบนกปากเล็กมันเป็นนกที่เบาเศร้านะเขาเรียกเบาเศร้านะครับ ขันไวขึ้นไวนะมันมาดูตัวกันครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับ คารมนี่ผมฟังผมไม่ได้ตั้งใจฟังนะว่ามีคารมขนาดไหนนะ มัวลุ้นมัว มัวถ่ายคลิปอยู่นะครับ มัวจับกล้องถ่ายคลิปอยู่แต่ว่า ฟังดูก็เสียงคูนี่ น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับเสียงคูยังใหญ่นะครับ แต่คารมพวกขัดพวกอะไรนี่ผมผมไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยวต้องไปฟังในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าเป็นนกคารมมีขัดหรือเปล่านะครับ แต่อ่างนี้ไม่ได้ยินครับอ่างไม่ได้ยิน นกเสียงใหญ่จริงแต่ไม่มีอ่างนะครับ คือตะข่ายมันห่างนะครับตะข่าย ตะข่ายค่อนข้างห่างแล้วทำให้ขานกหรือว่าปีกนกอะไรมันไปพันไปหมดนะครับ เวลาเราแกะก็จะลำบากนะครับผม ครับเนียดคอนบนก็ต้องทำตะข่ายห่างนะครับ เพราะผม เคยเอาตะข่ายถี่ขึ้นไปตากครับ ฟาดนกนะครับรวบนกไปเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ อ้าว ปากไม่ใหญ่นะปากปากบนเล็กๆนะครับนกตัวนี้นะครับ เสียงใหญ่นะเป็นนกเสียงใหญ่นะครับมา คูไหม ศรเพชรคูนกหรือเปล่านะครับศรเพชรศรเพชร ไม่คูนกนะครับ โดนเดี่ยวยุ่มไปแล้วนะครับศรเพชรนะครับโดนเดี่ยวเข้าตีนะครับในบ้านเลยนะครับ แต่กรงศรเพชรมันใหญ่นะครับก็เลยรอดไปนะครับดูขนหลัง หลุดหลอก ครับแต่เห็นห้าวนะครับเมื่อเช้าเห็นห้าวผมก็เลยเอาออกมานะครับ มาดูสีสันมาดูตัวนก ตัวนี้นะครับ ตัวไม่โตนะครับจับดูแล้วตัวไม่โตไม่ถึงกับอ้วนมากนะครับ ดูลายคอนะครับผมจะให้ดูลายคอ นี่ครับดูลายคอนะครับ ดูสร้อยคอนะครับ ป่านี้ผมเคยได้หลิวเฟืองไปนะขึ้นเร็วมากนะครับ ขึ้นเร็วมาก นกป่านี้นะครับ ได้หลิวเฟืองไปเป็นฝ่าข้างทางนะครับ อาจจะเป็นนกประมาณนก ติดลูกผสมที่เขาปล่อยมานะครับ ดูสนับปีกครับสนับปีกใบมนนะครับไม่แหลมนะครับ นี่ครับ สนับปีก นี่ครับใบมนไม่แหลมนะครับ ดูตะเกียบติดตัวนี้ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตะเกียบแบบติดกันไปเลยนะครับสองข้างติดกันไปเลยนะครับ ดูเกล็ดนะครับดูเกล็ดดูเกล็ดผมยังไม่ได้ดูเกล็ด เกล็ดก็แตกประมาณ นี่ครับ สามเกล็ดนะครับข้างซ้ายสามเกล็ดข้างขวาเกล็ดแตกประมาณสองสองเกล็ดครับ เนี่ยตัวตัวนี้ตัวผู้แน่นอนครับผมชัดเจนครับตัวผู้แน่นอนตะเกียบชิดครับ ตูดตูดเล็กนิดเดียวครับ ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนแต่ตัวไม่โตครับตัวเล็กครับนกตัวเล็กๆครับ แต่ลายคอดูลายคอนะครับ สวยงามเลยครับ อ๋อ พอดีรถมอไซค์มาครับนกผมตกใจหมดเลย ตัวเล็กครับนกตัวเล็กจริงๆครับไม่โตแต่เสียงทำไมใหญ่อย่างนี้ครับ นกตัวเล็กแต่เสียงใหญ่เนาะ สวยงามครับผมเดี๋ยว ผมเอาเข้า เก็บก่อน เมื่อกี้ได้สงสัยจะมาหาที่ดักหนูนะครับเมื่อกี้นะครับเห็นผมอยู่นี่ก็เลยละออกไปเลยครับ ผ่านหนูนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะเข้ามาครับก็คุยกันนะครับใครที่เข้ามาเจอผมที่ไหนก็ทักได้นะผม ทักกันได้คุยกันได้ครับ เสร็จเจ้าศรเพชรจนได้นะครับเสียงใหญ่นะโอ้ถ้า ไม่ได้วันนี้ผมก็คงมาตามแล้วครับนกตัวนี้ครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องมาตามครับเสียงใหญ่ขนาดนี้ครับ หายากเลยครับนกเสียงใหญ่แถวบ้าน แต่บนตากนี่บนเขาตากนะครับเสียงใหญ่เยอะมากเลยนะครับ ที่ตากนะครับเสียงใหญ่เยอะนะครับนกป่านะครับ แทบเจอแต่เสียงใหญ่ๆนะเสียงเล็กๆยังหายากกว่าเสียงใหญ่อีกครับบนที่ตากนะครับ เรามี นัดกันกับทีมงานอีกวันที่สิบห้านะครับสิบห้า สิบหกนี้นะครับผมจะขึ้นไปตากอีกนะครับ ถ้าใครอยู่ละแวกนั้นหรือว่าเป็นคนตากหรือก็อยากจะไปร่วมก็เชิญนะครับ เชิญได้นะครับ กิจกรรมก็ต่อแบบ เชิงอนุรักษ์นะครับไม่ทำลายไม่ ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม ก็คือว่าเราไม่ไปล่วงล้ำ พวกไก่พวกไก่ป่าพวกอะไรเนี่ยที่ที่มันเป็นสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองนี่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เราจะเอาเฉพาะนกเขานะครับนกจุกนกอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เอาเฉพาะนกเขานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผม ไปต่อ ต้นอื่นกันครับ